สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับเอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันเสาร์แบบนี้ครับ สิบเจ็ด นาฬิกาแบบ Full Show Premiere นะครับ ก็จะนำแมตช์การปล้ำนะในเกมนะครับมาให้ได้พากย์ให้ได้ชมได้ลุ้นกันนะครับ โอ้โห Stone Cold ครับ เอ้ย วันนี้ เฮ้ย เฮ้ย นายนะจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าท่านนายนะไปยุ่งอะไรวุ่นวายอะไรใน SmackDown อีกแล้วก็ ฉันจะตืบนายไม่เลี้ยงเลยเข้าใจหรือเปล่า วินส์แม็กแมนบอกเฮ้ยอะไรนักหนา ฉันคือหัวหน้านะเว้ยเข้าใจไหมฮะ นายนี่ไม่มีสิทธิ์ เฮ้ย Stone Cold บอกอย่าให้ฉันต้องกระทืบนายเข้าใจหรือเปล่าฮะ เอาละสิวินส์แม็กแมนครับกับ Stone Cold นะ ออกมาปะทะคารมกันนิดๆหน่อยๆครับ โอ้โห เรียกว่าวินส์แม็กแมนเองก็มีส่วนนะที่จะไปยึดสมาคมของฝั่ง SmackDown นะ ก็ลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรส่วน Undertaker ครับ คืนนี้โอ้โห ต้องมีคิวปล้ำครับ เจอกับคู่ต่อสู้ที่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะสมน้ำสมเนื้อไหมนะ ก็รอดูกันได้นะครับ มาเป็นเวอร์ชั่น Badass เลยนะ นี่ฮะ ใช้ร่างมนุษย์ธรรมดาในการขึ้นปล้ำบ้างนะครับ ก็ใน Survivor Series มีความเป็นไปได้ครับว่า Undertaker จะเจอกับทางด้านของฟินบาลอครับในเวอร์ชั่นสัปเหร่อนะ เจอกับเดมอนนะ ซึ่งก็ยังไม่มีคิวว่าจะปล้ำกันในกติกาอะไรนะครับ นี่ฮะ ออกมาก่อนเลยครับ American Badass ฮะ The Undertaker นั่นเอง นี่ขี่แว้นมาเลยครับ
The ring.
นี่แว้นมาเลยจ้าสำหรับ Undertaker นะครับ นี่แงนแงนมาเลยเฮ้ยเป็นไงล่ะฮะ โอ้โห คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าช่วงหลังๆมานี้ป๋าไม่มี เรียกว่าป๋าไม่มีอภินิหารแล้วนะป๋าไม่เป็นสัปเหร่อแล้วนะป๋าจะมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบมนุษย์เดินดินธรรมดา biker นี่แหละนะสำหรับ Undertaker นะครับ ก็เรียกว่าก็ถือว่าก็ก็เป็นกิมมิคที่ให้ป๋าเป็นดูมนุษย์อ่าให้ป๋าเป็นมนุษย์สุดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ American Badass นะ ก็เรียกว่าตอนนี้นี่ก็จะไปอยู่หลังฉากซะเป็นส่วนใหญ่แล้วแหละนะ ทั้ง WWE ไอ ดี นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็เหมือนมีข่าวด้วยนะว่าจะไปอยู่ฝั่ง เอ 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 ด้วยนะสำหรับ Undertaker นะครับ ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับ Undertaker วันนี้ต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ต้องบอกว่า โอ้โห จะเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อก็ว่าได้ครับแมตช์นี้นะ โอ้โห นี่ครับโอโมสนั่นเอง The Nigerian Colosseum ครับ ตอนนี้ไปอยู่ เอ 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 นะ เรียกว่าลุ้นกันดีกว่าว่านะครับโอโมสนะ จะมีชงมีแชมป์หรือเปล่านะ จะไปปล้ำดีหรือเปล่าแหละ เออมาว่ากันง่ายๆเนี่ยแหละสำหรับโอโมสนะฮะ มา The Nigerian Colosseum ครับ เจอกับ American Badass นะ กติกาการปล้ำครับ แมตช์นี้ Last Man Standing Match นะครับ ใครนอนจนนับ สิบ ก่อนก็แพ้พ่ายไปนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร เอามาสดบทเป็นเจมครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมายำอยู่ในเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันทุกวันเสาร์ครับเวอร์ชัน Full Show Premiere สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming ครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ ประเดิมแมตช์แรกครับค่ำคืนนี้ฮะด้วยการปล้ำ Last Man Standing Match นะโอมอสครับเจอกับทางด้านของ Undertaker นะ แมตช์นี้จะยืดยาวจะยาวนานแค่ไหน รอดูรอลุ้นรอเชียร์รอติดตามกันได้เลย หลังโฆษณากันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ Undertaker ครับเจอกับ Omos กติกา Last Man Standing Match ครับทำให้คู่ต่อสู้นอนจะนับสิบนะครับผม คือถ้าคู่ต่อสู้นอนนับสิบก็คู่ต่อสู้อ่าคู่ต่อสู้นอนนับสิบนะก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ Undertaker ครับเวอร์ชัน American Badass เจอกับทางด้านของ Omos ใส่ชุดดำมากันทั้งคู่เลยทีเดียวเชียวนะสำหรับแมตช์นี้ฮะ เปิดประเดิมรายการโดน Spinebuster ลงไปก่อนเลยโอ้โหโอมอส โอ้โห เป็นไงล่ะโอมอสบอกมา ลากศพ Undertaker ขึ้นมา จับเอาเฮ้ย chokeslam เลยเหรอ โดนเตะซะอย่างนั้น Undertaker บอกอะไร นี่แน่โอ้โหเตะไปที่จุดตรงนั้น โอ้ย Undertaker บอกมานี่ดามศอกใส่หัวสักทีหนึ่งสิฮะตืบครับอ้าวยังไง Undertaker โอ้โหกางเกงจะหลุด มานี่โอ้โหโอมอสเอาแล้วใครมาฟินบาลอมาครับโอ้โหเฮ้ยพี่ฟิน แต่มาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับ ฟินบาลอมานี่ดิเฮ้ยโอ้โหแมตช์นี้มัน นะเรียกว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วครับ มาพลิกมาทำอะไรมาใส่เลยละกันเอาโดน clothesline ก่อนครับเฮ้ยโอมอสบอกแมตช์นี้แมตช์ของน้องมอสนะอย่ามายุ่งวุ่นวายเอาเหวี่ยงขึ้นเวทีไป ฟินบาลอบอกมาเอาขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่อันเดอร์เทเกอร์บอกเอ้ยแมตช์นี้มันสองรุมหนึ่งแล้ววะเอาโดนเตะซะอย่างนั้นพลิกศพมาใส่เลยละกันไหมใส่หรือเปล่ายังใส่ไม่ได้ครับโดนต่อยก่อนเอาโอมอสโดนต่อยด้วยเฮ้ย มาจับมาครับใส่เป็น slingshot suplex ลงไปครับ โดยโอมอส leg drop อีกสักทีหนึ่งครับฟินบาลอ กรรมการก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจครับแมตช์นี้มัน no ดี คิว อยู่แล้วไงนะครับขอแค่อย่างเดียวว่าคนปล้ำต้องนอนนับสิบเท่านั้นแหละนะครับถึงจะมีบทสรุปได้นะ big boot ลงไปโดย Undertaker เอาต่อยต่อยเวิร์ดนี่นะต่อยเอาค่ะ Undertaker บอกนี่อยากกินบาทากูก็ไม่บอกฮะฟินบาลอ ยังไงจังหวะนี้ฟินบาเลอร์มาโดน headbutt ครับโอมอสใส่อันเดอร์เทเกอร์ลงไป แต่ก็โดนเคาน์เตอร์ได้จ้าโดนฟินทุบหลังโดนเอาเตะใส่โอมอสซะอย่างนั้นต่อยซะเลยนี่เออมาเตะเอาจับขาได้โดน big boot ซะ โอ้ยอันเดอร์เทเกอร์บอกแจกบาทาโอ้โหแมตช์นี้กูปล้ำกูปล้ำสองคนเหรอวะเนี่ยฮะโอ้คู่ต่อสู้กูนี่คือต้องปล้ำสองคนเลยเหรอหรือยังไงพลิกศพมาทำการมา nineteen sixteen ลงไปครับแล้วอันเดอร์เทเกอร์บอกกูของขึ้นเลยจังหวะนี้แล้วกรรมการกำลังจะนับเขาเอาครับโดน clothesline หลบได้มานี่ดิไอ้ฟินเอาฟินบอกกูไปละไก่ปูเหวียงไปก่อนครับ ยังไง clothesline เอาไม่โดนอีกมาแล้วยังไงจังหวะนี้ อันเดอร์เทเกอร์มาจับมาได้ทำการทำอะไรทุบหลังก่อนครับ อันเดอร์เทเกอร์แยบสักหนึ่งทีเตะอีกสักหน่อยหนึ่งละกันจับมาเหวียงไปครับอัด turnbuckle มาโอมอสครับกับอันเดอร์เทเกอร์แมตช์นี้นี่ด้วยความที่มันต้อง last man standing ไงมันต้องนอนจะนับสิบนะฮะ คือถ้านอนไม่นับสิบก็แพ้พ่าย ไม่มีแมตช์การอ่าเรียกว่าไม่มีผลการตัดสินในแมตช์นี้นะ คือต้องนับสิบอย่างเดียวเท่านั้น running ดี ดี ที ลงไปโดย Undertaker ครับ กรรมการนับสิเว้ยเฮ้ยยังไง อ๋อยังไม่นับฮะโอมอสยังลุกขึ้นมาได้อยู่ มานี่ดิบิด wrist lock มาก่อนครับบิดมาจับมาใส่อะถูไถถูไถฮะมาทำเป็นท่าอะไรเนี่ยอุ้ยถูไถแล้วก็จับเหวี่ยงฟาดลงไป Undertaker ครับยังไงสิมานี่จับเหวี่ยงไว้ก่อนเด้งมาหนึ่งเชือกจับเจิบโดนผลักซะอย่างนั้นโอ้โห leg drop สวนอีกทีหนึ่งเฮ้ยกรรมการนับหนึ่งแล้วเอาละสิกรรมการยังไงโอมอสบอกเฮ้ยโอมอสนี่แข็งแกร่งจะตายไป ยังไงกรรมการอ้าวสามแล้วใช่ไหม ใช่ไหมไม่รู้สี่ครับอ่ะเอาสิยังไงเดอะเทเกอร์ลุกมาเป้าห้าแล้วโอ้โห โอมอสบอกเฮ้ยเร็วเข้าลุกขึ้นมากรรมการนับหกแล้วแล้วอันเดอร์เทเกอร์ลุกมาก่อนครับอือหื มานี่สิจับมาได้มามาที่เชือกหรือเปล่าอ้าวมาครับโอมอสจะต่อยได้ไหมได้ไม่ได้ไม่ได้โดนผลักทิ้งลงไปเลยอันเดอร์เทเกอร์บอกอย่ามาขึ้นคร่อมกูเข้าใจไหมฮะ จับมานี่ทำอะไรมานี่จับโยกขึ้นแล้วได้ backbreaker ครับอือตืบอีกสักทีหนึ่งอันเดอร์เทเกอร์ ยังไงต่อยครับต่อยต่อยเอาไม่ได้โดน clothesline กลับหลบมาก่อนมานี่จับบูลด็อกครับพาจูงหมา ทางด้านของอันเดอร์เทเกอร์แต่ว่า big boot อีกทีโดน one hand spinebuster ลงไปครับเอากรรมการนับแล้ว ยังไง ยังไงครับสองแล้วจ้ากรรมการนับแล้วจ้า อันเดอร์เทเกอร์นอนนานซะแล้วสามแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงสี่ โอ้อันเดอร์เทเกอร์ครับ ห้าอ่า คือตอนนี้นี่คือ อันเดอร์เทเกอร์บอกโอ้โหโดนโอมอสโอมอสมันแก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอานับหกแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงเอาลุกขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งครับสำหรับอันเดอร์เทเกอร์โดนต่อยมานี่ดิจับเอาจะจับไม่ได้เอาจับเลยครับใส่ไซ backbreaker อีกทีหนึ่งเอาแล้วโอ้โหกรรมการก็นับอีกครั้งหนึ่งครับอันเดอร์เทเกอร์นอนจนลุกไม่ได้ โอมอสบอกมี finishing move และยังไง โอ้โหยังครับยังไม่ลุกมาอันเดอร์เทเกอร์น่าจะไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โหยังไงห้าแล้วโอ้โหอันเดอร์เทเกอร์ อันเดอร์เทเกอร์ป๋าอันไหวเปล่าฮะ ยังไงจังหวะนี้ป๋าอัน โอมอสบอกก็ลุกมาสิน้องมอสจะใส่ finishing move เอาแล้วนับแปดแล้วครับจังหวะนี้ยังไงกรรมการเอา อันเดอร์เทเกอร์ยังลุกมาได้อยู่ครับพลังแฝงอันเดอร์เทเกอร์นี่คือไปเรียบร้อยหมดแล้วไงเอากรรมการเตรียมนับอีกครั้งหนึ่งอ่ะหนึ่งครับอันเดอร์เทเกอร์บอกโอ้ยไหวไหมบอกมาเน่เป็นไงล่ะน้องมอสเก่งจะตายไป ฮะโอ้โห ยังไงจังหวะนี้โอมอสรอ รอจังหวะในการที่จะ ลุกขึ้นมาก็โดนตืบแน่ๆครับอันเดอร์เทเกอร์ ไหวไหมบอกมาหกแล้วครับ ยังไงสิ อืออันเดอร์เทเกอร์ น่าจะไม่รอดครับจังหวะนี้นับแปดแล้ว ยังไงอันเดอร์เทเกอร์ไหวเปล่าเก้าแล้วยังไงสิบไหม แล้วก็สิบครับเรียบร้อยเลยโอ้โหโอมอสครับ สามารถเอาชนะทางด้านของ Undertaker ไปได้ในแมตช์นี้ครับ Last Man Standing Match ครับ โอ้โหจบเจ้าไม่เร้าหรือ โอ้โอมอสครับแข็งแกร่งเหลือเกินโอ้โห นี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ว่า Undertaker ร่างคนครับไม่สามารถที่จะเอาชนะโอมอสครับยักษ์ใหญ่ไนจีเรียนคอลอสเซียมผู้นี้ไปได้นะ และผู้ชนะในแมตช์นี้โอ มอ สนี่น้องมอสชนะเว้ยน้องมอสชนะครับนี่ โอ้นี่ฮะ โอ้โหโอมอสบอกนี่ชนะ น้องมอสชนะก็ใจไหมนี่โอมอสเก่งที่สุดนะโอมอสนะเบรไวแอดนายเห็นหรือเปล่า ฉันนะชนะนายได้เข้าใจไหมแน่จริงก็เอาร่างคนมาสู้กับฉันสิเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ฉันเก่งฉันเจ๋งเว้ยแน่จริงอย่าเอาร่างปีศาจมาสู้นะเว้ย โอ้โห นี่ฮะโอมอสบอกร่างคนก็ตบได้เว้ยนี่เป็นไงล่ะฮะ โอ้โห เรียกว่าจบเลยครับสำหรับ Undertaker นะ เอาร่างคนมาสู้แพ้โอมอสซะอย่างนั้นนะครับ มีอะไรต่อหรือเปล่าครับ อ่า ฟินบาลอบอก เอ้ย Undertaker ฉันเห็นแล้วว่านายน่ะเป็นร่างคนน่ะแพ้โอมอสไปได้อย่างง่ายดายซะเหลือเกิน ถ้าฉันเอาร่าง demon มาสู้แล้วก็นายไม่มีทางชนะได้หรอกเข้าใจหรือเปล่าฮะ Undertaker อ้าว Undertaker เอ้ย มาเป็นร่างสัปเหร่อครับ จังหวะนี้มาเตรียมตัว chokeslam ครับ มานี่ โจ้หนึ่งที โอ้โห ฟินบาลอบอกอะไรวะเนี่ยเอ้ย มันมาจากไหน จับ chokeslam กลับลงหลุมไปเลย โอ้โห Undertaker บอกไงเป็นไงล่ะ โอ้โห อื้อหือ จังหวะนี้